ฮัลโหล ห่างหายไปนานมาก ในการแบบ ทำคลิปคู่งานยุ่งมาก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  มีสอนด้วยเพราะว่าเราเปิดทางการเดินทางแล้วอะไรอย่างนี้แล้วอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบว่าเริ่มรับสอนได้เนาะก็เลยแบบว่าห่างหายไปนานมากวันนี้เราจะมาต่อเล็บเจล ต่อเล็บเจลกัน เนาะจากที่เล็บ แบบนี้ เนาะเราจะต่อแต่ต่อไม่ยาวเนาะครูจะต่อประมาณนี้นี่ลองต่อไป2นิ้วเละเนาะเดี๋ยวจะใช้สีนี้ด้วย ก็จะต่อนิ้วนี้เนาะอ่ะเริ่มกันเลยก่อนอื่น ถึงอื่นๆและอื่นๆนี่ ตะไบครู ตะไบของครู นี่เห็นไหมจะต้องมีโลโก้ของครูมาม่าเนลเนาะแล้วก็จะต้องมีเบอร์โทรของครูด้วยนี่อันนี้ครูใช้ไปแล้วเห็นไหมต้องมีมันมีเบอร์100 180แล้วก็ บับเนาะอ่ะไม่พูดมาก เจ็บคอ เราจะเอาตะไบเบอร์170มาเตรียมหน้าเล็บครูตัดหนังไปแล้วนะเราก็เตรียมหน้าเล็บ วันนี้มีผลิตภัณฑ์เยอะมาก เตรียมหน้าเล็บถูไปถูไปรูปนะตะไบ180เนี่ยไม่ใช่ตะไบจนแรงเนาะเอามือลูบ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 อย่างนี้พอแล้วเนาะนี่อย่างนี้ เนาะให้มันเรียบร้อยพอเราลูบเสร็จแล้วนะ มันจะมีเสี้ยนๆอยู่ใช่ไหมเห็นไหม เราก็บัฟต่ออีกทีนึงนี่อย่างนี้ แล้วเสี้ยนมันก็จะหายไปพร้อมกับการทำเตรียมหน้าเล็บเนี่ยเสร็จแล้วเนาะแต่ว่าครูจะตัดหนังนะเพราะว่าเวลาครูต่อเล็บอะถ้าตัดหนังแล้วมันจะสวย อ่ะ ถัดมา เช็ดแอลกอฮอล์เนาะเช็ดแอลกอฮอล์ให้เรียบร้อยครูจะคือมีผลิตภัณฑ์ใหม่มาเยอะมากแล้วก็จะรีวิวทีเดียวเลยพยายามจะพูดให้เร็วที่สุดแล้วก็ทำให้คลิปมันสั้นที่สุดคนดูจะได้แบบว่าไม่เบื่อกันเนาะนักเรียนหลายคนบอกครูคลิปครูยาวมากเลย อ่ะลง primer ต่อได้เลยนะลง primer แบบนี้ เนาะเพราะว่าถ้าเราไม่ลง primer เนี่ย เล็บมันจะหลุด ตามด้วย base เราต้องลง base ก่อน ลง base ปึ๊บ base เยอะไปนิดนึง นี่ประมาณนี้ เก็บข้างใต้ให้เรียบร้อย อบ60วิ นะครับอบ60วิ แล้วเราจะใช้ท่านี่ครูมีเจลเป็นยี่ห้อของครูเองแล้วใครที่เห็นสัญลักษณ์มาม่าอย่างนี้นี่คือของครูหมดเลย ครูจะตั้งผลิตภัณฑ์ของครูเป็นอย่างนี้หมดเลยอย่างเงี้ยเห็นไหมมาม่าเนาะแล้วก็พู่กันต่อเจลพู่กันต่อเจลครู นี่ก็จะเป็นแบรนด์ของครูเองเนาะถ้ามองไม่ค่อยเห็นเดี๋ยวครูค่อยกดให้ดูเนาะนี่ ลักษณะของแปรงต่อเจลมันต้องกลมๆมนๆแล้วก็แบนแบนใหญ่ๆแบนๆใหญ่ๆถ้าเป็นแบบนี้เขาจะเอาไว้วาดดอกมันจะเล็ก เนาะเนี่ยมันจะมีทั้งหมด4แบบที่ครูทำมาก็จะมี liner เดี๋ยวในอนาคตก็จะมีรีวิวพวกนี้แหละแต่ว่าวันนี้ครูจะพูดประมาณแค่อย่างนี้ก่อน เนาะก็จะเป็นแบรนด์ของครูเอง แบรนด์ของครูเอง เป็นเจลต่อพู่กันอันนี้ครูใช้ไปแล้วนะครูเปิดมาแล้วครูก็จะเอามาใช้ ดูเนาะใส่ฟอร์มก่อน ลง base เสร็จใส่ฟอร์มให้เรียบร้อยนะครับลง base เสร็จใส่ฟอร์มให้เรียบร้อยเช็คด้วยว่าฟอร์มของเราเนี่ยมันเข้ากับหน้าเล็บ ของเราหรือเปล่าเนาะฟอร์มเนี่ยมันจะมีความโค้งอยู่แต่ความโค้ง ของมันกับความโค้งของเล็บอะบางทีมันไม่ตรงกันอย่างเงี้ยเนี่ยถ้าเกิดว่าครูพับลงไปเนี่ยก็จะเห็นว่ามันมีร่องข้างๆเหลืออยู่ มองเห็นไหมมันจะมีร่องข้างๆเหลืออยู่ดังนั้นเราจำเป็นจะต้องตัดออกก่อนเนาะเดี๋ยวครูจะซูมเข้ามาให้ดูนิดนึง เราจำเป็นจะต้องตัดออกก่อนแบบนี้ เพื่อให้มันแบบว่าโค้งเข้ากับหน้าเล็บของครูอะเนาะแต่บางคนก็ไม่จำเป็นต้องตัดบางคนก็ต้องตัดนะคือต้องดูที่สภาพเล็บของแต่ละคนมันจะไม่เท่ากันเนาะ เนี่ยพอตัดแล้วมันก็จะ โค้งเข้าได้พอดี เนี่ยเห็นไหมมันจะโค้ง จับเข้ามานิดหนึ่งแล้วก็บีบตรงกลาง มันก็จะโค้งเข้าได้แบบพอดีพอดีเนาะนี่อย่างนี้ ที่เหลือครูก็จะแม็ก ยัดเข้าไปให้แน่นๆนะยัดเข้าไปให้แน่นๆแล้วเราก็จะเอาแม็ก มาแม็กข้างใต้ แบบนี้เพราะไม่งั้นเนี่ยข้างใต้มันจะชอบปริหลุด เนาะอันนี้จะเป็นฟอร์มเก่าอ่ะครูจะใช้ให้มันหมดไปซะ เนาะอ่ะเวลาเราต่อเจลดูนะครูจะพูดไปแบบ ให้เข้าใจง่ายนิดนึงเนาะ เวลาเราต่อเจลอ่ะ เราจะทำทั้งหมด3ขั้นตอนก็คือเราจะทำข้างหน้าตรงกลางแล้วก็ข้างบน3ขั้นตอน เวลาเราตักเจลขึ้นมาดูนะเวลาเราตักเจลขึ้นมาเราไม่ต้องตักเยอะเจลตัวนี้เนี่ยความเข้มข้นของมันค่อนข้างสูงเนาะเราใช้พู่กันบิดซ้ายบิดขวาบิดซ้ายบิดขวาบิดซ้ายแล้วดึงขึ้น เนาะมันจะค่อยๆหลุดออกมาเองเส้นที่ยืดยืดอยู่อ่ะดู ครูจะทำตรงกลางข้างหน้าก่อนที่ครูบอก เราแปะตรงกลางสังเกตพู่กันของครูอ่ะมันจะไม่กดทับหน้าเล็บ มันจะอยู่แค่บนเจลแล้วเจลมันจะวิ่งตามมาเองหลายคนมือหนักเอาพู่กันเนี่ยไปกด กดปุ๊บมันจะปาดเจลออก เนาะทริคเล็กๆที่ มือใหม่หลายคนไม่ค่อยรู้ นะ เนี่ยแบบนี้ แล้วเราต้องการความยาวแค่ไหนเราก็ดึงออกมาแค่นั้นพอ เนาะ นี่เราทำแค่นี้ เราทำแค่นี้ แบบนี้ ปิดได้ ปิดได้ก่อนอบเก็บข้างๆเก็บข้างๆตรงเนี้ยส่วนมากแล้วคนน่ะ จะชอบพลาดกับ ข้างๆตรงนี้เยอะเนาะแต่ประมาณนี้ได้แล้วแหละ แล้วเราก็ เข้าอบ60วิ นะ60วิ ตัวเนี้ยมันดีกว่าตัวเก่าที่เป็นรุ่นนี้เดี๋ยวครูเอาให้ดู มันดีกว่ารุ่นนี้ที่หลายคนเห็นครูขายอยู่ประจำเพราะว่าตัวรุ่นนี้เนี่ยมันตักขึ้นมาง่ายก็จริงแล้วมันไม่ค่อยยืดแต่ข้อเสียของมันหนักๆเลยก็คือว่าเวลาเราต่อหน้ามันจะไม่ smooth มันจะไม่เสมอทำให้เราต้องใช้เวลาตะไบนานถ้าเราต้องการให้มันสูงอ่ะกลายเป็นว่าเราตะไบอ่ะมันก็จะเตี้ยลงเตี้ยลงเพราะหน้ามันไม่ smooth สักทีหนึ่งเนาะครูก็เลยต้องหาตัวใหม่แล้วก็เปลี่ยนมาหลายคนก็เริ่มมา complain กับครูแต่ครูก็จะอธิบายให้ฟังว่าความต่อการต่อมันก็ต้องมีเทคนิคนิดนึงแล้วก็ต้องรู้ Product ของตัวเราเองด้วยเนาะ ก็ประมาณนี้60วิ นะ ทีนี้เราก็จะต่ออันที่2ให้ดูก่อนเนาะให้ดูก่อน ตักเหมือนเดิมตักมาไม่ต้องเยอะมากเพราะว่าเราต่อไม่ได้ยาวมาก จับขึ้นมาเราก็หมุนซ้ายหมุนขวาหมุนซ้ายหมุนขวา ทีเนี้ยง่ายแล้วเพราะว่าเรามีฐานแล้ว วางลงไปประมาณ3/4ลากลงเหมือนเราทาแต่ว่าเราไม่กดแปรงเนาะเราให้แปรงมันลอยๆ เนี่ยเห็นไหมครูจะใช้วิธีการทาแต่ว่าด้วยความที่ว่ามันเป็นเจลไง มันจะ smooth ของมันเอง ข้างๆ เนาะอย่างนี้ครูจะทำอย่างเงี้ยให้มัน smooth ของมันเอง เนาะเช็ดข้างๆหน่อยถ้าว่ามันเลอะ เห็นยังแล้วข้างหน้ามันจะไม่เป็นตะปุ่มตะป่ำเลยเห็นไหมหน้ามันจะ smooth เรียบไปเลย ส่วนมากแล้วครูจะมีปัญหาการเก็บข้างๆพวกนี้เนาะเพราะฉะนั้นเราต้องมั่นใจว่าเราเก็บได้ดีแล้วนะ อบไปอีก60วิ อบไปอีก60วิทำไมครูถึงไม่ทำตั้งแต่โคนเลยคือครูต้องการให้มันแบบเป็น layer เป็นชั้นเริ่มจาก หน้ากลางหลังเนี่ยมันจะตีโค้งเองได้สวยมากโดยที่เราไม่ต้องมาตะไบเยอะนะดังนั้นเวลาทำเนี่ยก็เป็นเทคนิค อย่างหนึ่งในการต่อเล็บสั้นแล้วบางและสวย เนาะบางและสวยมันทำให้เล็บอยู่นานด้วยเพราะว่าเรามีตัวเคลือบปิดเคลือบปิดเคลือบปิดมาเรื่อยๆนะอันนี้เราก็เป็นเทคนิคอย่างหนึ่งโดยปกติแล้วพวกเทคนิคแบบนี้จะไม่ค่อยบอกใครเนาะก็คือจะสอนแต่นักเรียนแต่ว่าวันนี้คิดว่า น่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนก็เลยเอามาบอกเนาะบางเจ้าอ่ะเขาจะต่อแบบว่าตักออกมาเป็นก้อนใหญ่แล้วก็มาเกลี่ยเกลี่ยเกลี่ยตั้งแต่โคนจนถึงปลายเนี่ยบอกก่อนว่าโอกาสที่มันจะเหลวคือเจลมันเหลวอยู่แล้วใช่ปะแล้วมันจะแบะออกข้างมันจะไปเลอะขอบเยอะมากถ้าดูคลิปของคนอื่นบางคลิปอ่ะเขาจะเลอะเยอะมากเราแบะคราวนี้เราถอด ได้แล้ว เนาะ ถอดได้แล้วที่เหลือเดี๋ยวเราค่อยตะไบคราวนี้เราก็มาทำข้างบนตอนนี้เราทำไป2ชั้นก็คือชั้นแรกแล้วก็ชั้นที่2เห็นไหมมันจะเป็นขั้นบันไดอยู่เล็กๆคราวนี้เราจะทำจากโคน คราวนี้เราจะทำจากโคนเราก็ตักเจลขึ้นมาใหม่ เนาะ ก็ไม่ต้องเยอะมากเหมือนเดิม แล้วก็หมุนแปรงหมุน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 จนเจลมันขาด ออกจากกันมาดู คราวนี้เราจะมาที่โคนนะเราจะมาที่โคน ปึ๊บอย่างนี้ เนาะค่อยๆไล่ไปที่โคนสองข้างก่อนนะ สังเกตแปรงของครูก็จะไม่กด ไม่กดอ่ะ แล้วครูก็ค่อยๆลูบลงมาเหมือนเรา คราวนี้ลูบได้เลยเพราะว่าเราต้องการความนูนแค่นี้ เนี่ยเห็นไหมหน้ามันจะ smooth มากหน้ามันจะไม่นั่นแล้วคราวนี้ไม่เป็นกระดกแล้วเห็นปะให้ดูก่อน เห็นยังแล้วบางสวยแต่แข็งแรงหนาเพราะเราเคลือบแบบเคลือบหน้าเคลือบกลางปิดท้าย3อันเนาะที่เหลือเดี๋ยวเราจะมาตะไบกันแต่ว่าตอนเนี้ย เราน่าจะได้ที่แล้วเนาะ เนี่ยประมาณนี้อันนี้คือเราต่อสั้นนะอ่ะ อบก่อน60วิ เห็นยังคือ เอาจริงๆนะ ในไทยอ่ะลูกค้าประมาณ 60-70% มักจะไม่ต่อยาวจะต่อสั้นๆเพราะว่ากลัวการใช้งานลำบากส่วนอีก 30% น่ะจะเป็นสายฝอที่ต้องการจะต่อยาวแต่ว่าในอนาคตเดี๋ยวครูจะมีคลิปสอนต่อยาวให้ เนาะแต่ว่าถ้า 60% ถึง 70% เนี่ยเขาชอบต่อสั้นๆแต่เนื่องจากว่าตัวเองเล็บสั้นกุดจึงมาต่อเล็บครูถึงบอกว่าการต่อแบบนี้เราไม่ต้องการให้มันดูเถอะทะเราต้องการให้มันดูบางดูเป็นธรรมชาติแล้วเขาจะรู้สึกว่าเล็บของเขาอะยาวสวย แต่ถ้าเกิดว่าเราต่อหนาเราโปะลงไปหนาเลยตั้งแต่เริ่มต้นเหมือนบางที่เขาจะสอนว่าให้โปะลงไปหนาๆแล้วค่อยลากออกมาข้างหน้าอะไรอย่างเงี้ยครูบอกก่อนว่าแบบนั้นอะโอกาสที่มันจะเลอะข้างแล้วร้อนผิวสูงมากหลายคนก็จะรู้ว่าต่อเล็บเจลอะมันยากแต่จริงๆแล้วเพราะว่าหลายคนไปทำผิด เนาะเห็นไหมคราวนี้มันจะ smooth มากๆแล้ว ตอนนี้เราได้อย่างนี้แล้วเนาะเราก็กดตรงข้างๆนิดนึงว่ามีหนังมีอะไรติดไหมอย่างเงี้ยเนาะเช็ดด้วยแอลกอฮอล์ก่อนนะเช็ดด้วยแอลกอฮอล์ก่อน พยายามต่อเนี่ยต่อเราต้องคำนึงถึง เนี่ยแค่เช็ดเราจะรู้แล้วว่าข้างบนเนี่ยมันลื่นมากแหละมันแทบไม่ต้องทำอะไรแล้วเราแค่มาเก็บข้างๆเราก็เก็บผิวสัมผัสโดยรวมอ่ะก็พอแล้วเนาะ จะใช้ร้อยก็ได้เนาะใช้ร้อยก็ได้บางทีครูก็จะใช้ร้อยในการเก็บข้างๆอย่างนี้ก่อนที่ว่ามันแข็ง อย่างเงี้ยเห็นไหมเพราะว่าถ้า180บางทีมันกินไม่ค่อยได้ กินเนื้อไม่ค่อยดี เวลาเราจะใช้ตะไบใหม่ต้องรับคมก่อนนะ ต้องรับคมก่อนนะ เนี่ย ครูต้องการให้มันสั้นๆ สั้นๆแล้วก็ดูเรียวเล็ก เห็นยัง ให้ดูความหนาก่อนนะ เห็นยัง นี่ยังไม่ตะไบเก็บส่วนปลายเนาะคราวนี้เราก็มาตะไบเก็บส่วนปลาย เราใช้180เลยก็ได้ เพราะว่าเราต่อไม่หนามาก ถ้าเราต่อหนาครูจะไปใช้100แป๊บเดียวเสร็จ จบงาน 1 นิ้ว เวลาเราทำ10 นิ้วเนี่ย ครูก็แนะนำว่าทำนิ้วสลับนิ้ว ทำนิ้วสลับนิ้วเนาะ งานมันจะเรียบร้อยแล้วก็สวย ให้ดูหลังจากตะไบ180ให้ดูความบางใหม่ เหมือนเล็บจริงไหม เหมือนเล็บจริงไหม แต่ความแข็งคือโคตรแข็ง แข็งมากๆ แข็งมากๆ เนี่ย เคาะจะรู้เลย เอาบัฟ180 เก็บนวล เก็บเนียนให้เรียบร้อย เพื่อเช็คงานอีกทีหนึ่งว่ามันมีขรุขระตรงไหนอีกหรือเปล่า เนาะ เนี่ยแป๊บเดียวเอง ทำคนคิดว่ามันน่าจะต่อยาก แต่จริงๆแล้วมันต่อง่ายมาก ต่อได้แบบ แป๊บเดียวก็ต่อได้แล้วอะไรอย่างเงี้ย เนี่ย คราวนี้ยิ่งถ้าเราเอา180มาเก็บความเรียบร้อยเนาะ แล้วเราเช็ดออกนี่นะ เราจะเห็นเลยว่า มันจะใสแล้วก็ แข็งแรง แล้วก็บาง มากๆ เนาะ เห็นยัง มันจะใส บาง แข็งแรง ครบเครื่อง ซึ่งเจลตัวเนี้ยมันดีนะ มันเอาไปทำอย่างอื่นได้ด้วยนะ มันเอาไปติดอะไรได้ด้วย มันเอาไปเคลือบเล็บได้ด้วยนะ เคลือบหมายความว่าเหมือนเคลือบธรรมดาโดยที่ไม่ต้องต่อก็ทำได้ มันเป็นเหมือน care gel อะภายในตัวก็ทำได้ด้วย กระปุกหนึ่ง250นี่15 30 15 กรัมนะ15 ml อ่ะก็ใช้ได้นานมากแล้วอ่ะ นี่แหละ ต่อเสร็จแล้ว เดี๋ยวครูจะลงสีต่อเนาะก็จะลงสีเดิมอย่างนี้แหละเนาะจะลงค่อนข้างชิดนิดนึง นะถ้ายังไงก็จบครูขอจบคลิปนี้เพียงแค่นี้เนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ด้วยผลิตภัณฑ์ของครูต้องมีแบรนด์ของครูติดอยู่ข้างหน้าเท่านั้นเนาะก็จะเป็นมาม่า ทุกอย่างจะเป็นมาม่าหมดเลย อย่างเช่น นี่มาม่าอย่างนี้เนาะพู่กันเนาะก็จะเป็นมาม่าเนล เห็นไหม แล้วมันจะมีอย่างอื่นมาอีกเรื่อยๆเนาะก็จะทยอยทยอยมาเรื่อยๆ ใครที่ติดตามแล้วชอบผลิตภัณฑ์ของครูก็ฝากแชร์ได้นะ สามารถเข้าไปดูใน เพจของครูได้ใน Mama Nail Shop นะครับ โอเค ครูขอจบเพียงแค่นี้แล้วเดี๋ยวใน คลิปต่อไปเราจะมาเริ่มใช้พู่กันกันว่าพู่กันพวกนี้มันจริงๆแล้วมันทำได้งานเยอะมากเลยแล้วมันก็ครบเครื่องแล้วเนาะ โอเคครับ สวัสดีครับ